โดยจัดทำในรูปแบบย่อหน้าพร้อมหัวข้อแต่ละส่วน ไม่มีพิธีกรไม่มีภาพประกอบเศร้า จุดเริ่มต้นของโครงการขีปนาวุธ SDF-55 ขีปนาวุธหนัก SDF-55 ถือเป็นหนึ่งในโครงการที่ลับที่สุดของกระทรวงกลาโหมแห่งประเทศไทยที่ได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามในยุคใหม่ โดยโครงการนี้เริ่มต้นในช่วงกลางปี 2023 ภายใต้การร่วมมือระหว่างสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีกลาโหม สภ.และกลุ่มวิศวกรจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีชั้นนำของประเทศ โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาระบบยิงขีปนาวุธหนักระยะไกลที่มีความสามารถในการตอบโต้และป้องกันในสถานการณ์ความขัดแย้งระดับภูมิภาค คุณสมบัติพิเศษของ SDF-55 ขีปนาวุธ SDF-55 ถูกออกแบบให้เป็นระบบขีปนาวุธพิสัยไกลกว่ารุ่นก่อนๆที่เคยพัฒนาโดยมีระยะยิงสูงสุดถึง 2,000 กิโลเมตร และสามารถบรรทุกหัวรบขนาดใหญ่ได้มากถึง 1,200 กิโลกรัม หัวรบดังกล่าวสามารถติดตั้งทั้งชนิดระเบิดแรงสูง HE และแบบเจาะเกราะขั้นสูงทำให้ SDF-55 เป็นระบบที่เหมาะทั้งในการรบเชิงกลยุทธ์และป้องปรามในระดับภูมิภาค ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับระบบนำวิถีอัจฉริยะแบบผสมผสาน Hybrid Guidance ที่ใช้การนำวิถีด้วยดาวเทียม GPS อินฟราเรด และระบบเรดาร์ภายในตัวขีปนาวุธทำให้ความแม่นยำของ SDF-55 อยู่ในระดับเซฟต่ำกว่า 5 เมตร ซึ่งถือว่าใกล้เคียงขีปนาวุธรุ่นชั้นนำในระดับโลก การพัฒนาระบบขับเคลื่อนและแพลตฟอร์มปล่อย หนึ่งในจุดเด่นของ SDF-55 คือการใช้ระบบขับเคลื่อนเชื้อเพลิงแข็งแบบขั้นตอนเดียว Single Stage Solid Fuel ที่ผ่านการออกแบบมาเพื่อให้ตอบสนองได้รวดเร็ว และสามารถยิงได้ภายในเวลาไม่เกิน 5 นาทีหลังจากได้รับคำสั่งแพลตฟอร์มยิงถูกติดตั้งบนรถยิงเคลื่อนที่แบบล้อยาง 8x8 ซึ่งได้รับการพัฒนาให้สามารถทำงานได้บนสภาพพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศรวมถึงบริเวณชายแดนหรือพื้นที่สูง นอกจากนี้ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลยังสามารถเชื่อมโยงเข้ากับศูนย์บัญชาการผ่านระบบสื่อสารเข้ารหัสพิเศษทำให้สามารถควบคุมการปฏิบัติการระยะไกลได้อย่างปลอดภัยและยืดหยุ่น การทดสอบและการปรากฏตัวครั้งแรก SDF-55 ได้รับการทดสอบเป็นครั้งแรกในเดือนพฤษภาคม 2025 ณ สนามทดสอบในภาคตะวันออกของประเทศไทย โดยการทดสอบดังกล่าวประสบความสำเร็จอย่างสูงขีปนาวุธสามารถทำระยะได้ตามเป้าหมายและลงจอดในพื้นที่ทดสอบด้วยความแม่นยำสูงทั้งยังมีการทดสอบซ้ำในเดือนสิงหาคมและพฤศจิกายนในปีเดียวกัน ซึ่งแต่ละครั้งมีการปรับแต่งหัวรบและระบบควบคุมเล็กน้อยเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพโดยรวม การปรากฏตัวของ SDF-55 อย่างเป็นทางการต่อสาธารณชนเกิดขึ้นในงานแสดงยุทโธปกรณ์ Defense Technology Expo 2026 ณ ศูนย์ประชุมในกรุงเทพ โดยเป็นหนึ่งในอาวุธที่เรียกเสียงฮือฮาและได้รับความสนใจจากต่างประเทศไม่น้อย เป้าหมายการใช้งานและยุทธศาสตร์ระดับประเทศ ขีปนาวุธ SDF-55 ไม่ได้ถูกพัฒนาขึ้นเพียงเพื่อการโจมตีแต่ยังเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์การป้องกันเชิงรุก Active Deterrence ของประเทศไทยในบริบทของการรักษาดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในยุคที่สถานการณ์โลกมีแนวโน้มเผชิญกับความไม่แน่นอนมากขึ้น SDF-55 จึงเป็นเหมือนโล่ป้องกันที่แฝงด้วย ดาบที่พร้อมจะฟาดฟันหากจำเป็น ภายใต้แนวทางยุทธศาสตร์อธิปไตยทางเทคโนโลยี ประเทศไทยยังมีแผนที่จะผลิต SDF-55 ด้วยตนเองในระดับอุตสาหกรรม โดยหวังลดการพึ่งพาต่างชาติและเพิ่มความสามารถในการส่งออกอาวุธให้กับประเทศพันธมิตรในอนาคต การเปรียบเทียบกับขีปนาวุธระดับนานาชาติ หากเปรียบเทียบ SDF-55 กับขีปนาวุธชั้นนำอย่างดองเฟง 15 ของจีนหรือ ISKM ของรัสเซียจะเห็นว่าในด้านระยะยิง SDF-55 อยู่ในระดับเดียวกันหรือมากกว่าเล็กน้อยขณะที่ความแม่นยำเซตก็ถือว่าอยู่ในระดับสูงเทียบเท่ามาตรฐานสากล อีกทั้งด้วยการใช้ระบบขับเคลื่อนแบบเชื้อเพลิงแข็งยังทำให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้รวดเร็วมากกว่า ที่สำคัญ SDF-55 ยังมีต้นทุนการผลิตต่อหน่วยต่ำกว่าขีปนาวุธในระดับเดียวกันถึง 30-40% เนื่องจากใช้วัสดุและเทคโนโลยีในประเทศทำให้โอกาสในการขยายกำลังรบด้วยต้นทุนที่คุ้มค่ามากยิ่งขึ้น บทสรุป อนาคตของขีปนาวุธไทย SDF-55 ไม่ใช่เพียงแค่โครงการหนึ่งในด้านยุทโธปกรณ์เท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยีของประเทศไทยในศตวรรษที่ 21 โดยเน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืนภายในประเทศมีความหวังว่าในอนาคตจะสามารถขยายการพัฒนาไปสู่ระบบต่อเนื่องเช่นระบบต่อต้านขีปนาวุธ ABM หรือระบบโจมตีแม่นยำพิเศษจากระยะไกล ในโลกที่ความมั่นคงกำลังกลายเป็นสิ่งที่ถูกท้าทายอยู่ตลอดเวลาขีปนาวุธ SDF-55 คือคำตอบของประเทศไทยที่แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีทางทหารที่พัฒนาเองได้ย่อมสร้างความมั่นคงอย่างแท้จริง